คุณผู้ชมคะในการมาชุมนุมเนี่ยเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าอาหารชนิดหนึ่งที่ทุกคนจะต้องซื้อรับประทานนั่นก็คือ ลูกชิ้นทอดหรือว่าไส้กรอกทอดแบบนี้นะคะ ซึ่งในทุกๆการชุมนุมทุกๆม็อบเนี่ยเราก็จะเห็นรถของพ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดเนี่ยมาตั้งเรียงรายรอที่จะขายให้กับผู้เข้าร่วมชุมนุมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยและที่สำคัญเนี่ยก็จะมาเร็วด้วยบางครั้งเนี่ยมาก่อนนักข่าวหรือว่ามาก่อนผู้ชุมนุมอีกด้วยซ้ำทำให้หลายๆคนสงสัยว่าจริงๆแล้วรถลูกชิ้นแบบนี้เนี่ยเขารู้ได้ยังไงว่าม็อบจะไปมีการนัดหมายที่ไหนนะคะ ในวันนี้ The Reporter จะพาทุกท่านไปพบกับความลับของรถลูกชิ้นในการชุมนุมค่ะ
รถลูกชิ้นเนี่ยขายดีมากนะ รถลูกชิ้นขายดีไหมช่วงนี้ลุง
เสียงตอบรับดีไหมคะ
ก็ดีครับผม
ทอดกันไม่ทันเลย
ครับผม
จริงๆ แล้วรถลูกชิ้นสีแดงอมส้มแบบนี้เขาเป็นเครือข่ายคนบ้านเดียวกัน ที่มาจากหมู่บ้านตะเคียน ตำบลตรมไผ่ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
เห็นรถเอ่อรถลูกชิ้นหลังคาหลังคาเอ่อผ้าใบแดงส้มนี่
ถูกแล้วค่ะถ้าสีเขียวไม่ใช่
ถ้าสีเขียวไม่ใช่
ใช่
อันเรามีเครือข่ายกันกี่คนน่ะ
ตอนนี้น่าจะอยู่น่าจะอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ ทั่วกรุงเทพเลยค่ะ
ฮะ
ไอ้หลังคาแดงคือเป็นเขาเรียกไอเดีย เป็นอะไรอะไรเขาเรียกว่า มันเขาเรียกโลโก้อะ มันจะเป็นโลโก้ของมาจากบ้านสุรินทร์หมดเลยนี่แหละคนแรกมาถูกแล้วนะ ผมขายตั้งแต่ลูกสาวยังไม่เกิด ขายลูกชิ้นนะแต่ว่าพอขายไปขายมามันก็ไม่ค่อยดีมาเปลี่ยนเป็นเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยว จึงได้ทำให้ลูกชิ้นนี่แพร่ไปทั่ว นี่แหละต้นหัวเชื้อ
หลายคนอาจจะเข้าใจว่ารถลูกชิ้นที่ขายอยู่ในม็อบเนี่ยเป็นรถลูกชิ้นที่ขายอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถลูกชิ้นเหล่านี้เขาตามไปทุกๆม็อบและพร้อมจะไปปรากฏตัวอยู่ในทุกพื้นที่ที่มีการนัดหมายชุมนุมเลยค่ะ
ไปมาทุกม็อบหรือเปล่า
ไปทุกม็อบแล้ว
จริงเปล่า
ก็ไปทุกม็อบเลยไหมคะ
ไปทุกม็อบครับแต่ตั้งแต่ม็อบแรกเลย
ส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงไปเร็ว ก็เพราะเขามีเครือข่ายจำนวนมาก คอยเฝ้าหน้าจอรอเช็คข่าวว่าวันนี้จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นที่ไหน แล้วทันทีที่รู้ก็จะรีบบอกเครือข่ายให้ไปตั้งร้านรอทันทีค่ะ
คือมันรู้ข่าวเลยอ่ะ พอแต่รู้ข่าวว่าจุดไหนที่ยังไม่ออกเขตใช่ไหมโทรบอกกันเลยนะ
อืมมีเครือข่าย
ไปแล้วไปแล้วเกษตรไปดูแล้วไปแล้วมาเร็ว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  คือผมก็ดูในไลน์แล้วมันยังไม่เห็นเลยนะ แค่เห็นแต่ของเก่า
แต่เขาบอกว่าก่อนม็อบจะมานี่รถลูกชิ้นไปถึงก่อนแล้ว
ถูกต้อง
จะติดตามข่าวว่าเขาจะไปโผล่ที่ไหนกัน
ใช่ครับ ตามเฟซตามอะไรเงี้ยครับ ติดตามไปเรื่อย
ส่วนที่มีข้อสงสัยกันว่าจริงๆแล้วรถลูกชิ้นเป็นหน่วยข่าวกรองหรือเปล่า ตรงนี้พ่อค้าขอมายืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ใช่หน่วยข่าวกรองนะคะ
เขาบอกว่ารถลูกชิ้นเนี่ยเป็นหน่วยข่าวของตำรวจหรือสันติบาลอะไรเงี้ย จริงไม่ลงหรือยังไง หรือแปลกปลอมมีไหม
เป็นหน่วยข่าวไม่มีปลอมครับ มีของแท้หมดอ่ะ คือบริสุทธิ์ ไม่มีที่จะหลุดไปจากไปเสื้อเหลืองไม่มีแน่นอน
เขาบอกว่ารถลูกชิ้นเนี่ยไปถึงก่อนใครเลย อ๋อ <laughs> ไม่ใช่หน่วยข่าวใช่ไหมอ๋อโอเคหาคำตอบให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ
และนอกจากขายลูกชิ้นในม็อบจะสร้างรายได้อย่างดีแล้ว พ่อค้าก็ยังมีอุดมการณ์เดียวกันกับนักศึกษาด้วย เรียกได้ว่าขายลูกชิ้นไปด้วยชุมนุมไปด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ติดตามข่าวอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เพราะมันช่วยรายรายรายเขาเรียกอะไรช่วยเพิ่มรายได้ให้เรา
อ่า
ตอนนี้คือไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ต้องขายของกินไปก่อน มันจริงๆนะถ้าตอนไหนไปลงม็อบตรงไหนนี่ลูกชิ้นไปไปรอแล้ว เขาเป็นคือคือเขามั่นใจอ่ะ มันได้ใจด้วยแหละ อืมคือที่เราไปคือเขาถามว่าบางคนไปไม่กลัว มันจะกลัวอะไร ในเมื่อเมื่อเด็กไม่กลัว แล้วจะกลัวเพื่ออะไร จะให้เด็กไปประท้วงตามลำพัง แล้วก็ไปช่วยเขาบ้างจ้ะนั่นแหละถูกต้องน้องเอ้ยผมไอ้นปชอาสามจ้า
อ๋อ
ลำดับที่เจ็ดร้อย
ลำดับที่เจ็ดร้อยคือแ
เอาลำดับนปชตอนนี้มันหลายล้านแล้ว
อ๋อ
หลายล้านคน
อ๋ออ๋อพี่เป็น number ที่เจ็ดร้อย
อ่าลำดับที่เจ็ดร้อย
อ๋อ
นปชเสื้อแดงจ้า
จ้าแล้วก็แสดงแต่ตอนนี้มาขายลูกชิ้น
จ้า
เป็นรู้จักกันไหมคะ
เออรู้จักกันครับ
อ๋อเป็นญาติ
เอา
อันนี้ส่งรุ่นต่อรุ่นเลยปะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อแดงอันนี้เป็นราษฎรเนี่ยนะคะ
ครับผม
รุ่นต่อรุ่นนะคะ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นเนี่ยนะคะรถหลังคารถลูกชิ้นหลังคาสีแดงแบบนี้
ยืนยันว่ารถหลังคาแดงใช่เลย
เขาก็คือ อ่ามีเครือข่ายติดต่อกันในไลน์ใช่ไหมคะคอย
เดียวกันหมดเลย
คอยบอกกันว่าใครรู้ว่าวันนี้ม็อบจะไปโผล่ที่ไหนเนี่ยก็จะบอกกันแล้วก็ตามกันไปอืม